เลยที่นี่อ๋อ มันขึ้นแล้วนะทีนี้นะโอ้ คุย อัศจรรย์ นี่เห็นไหมขันทำงานนี่ดูเอาดิ ขันมันทำงาน อุ้ยอัศจรรย์ นี่ละขันทำงาน ที่เราจะไล่ดูเอา
Idam khopana bhikkhave
ความอัศจรรย์ที่มันสอนโลกไว้แล้วนี่ฟังอะไร โอ้ยพี่นี่พี่นี่ แม่
dukkham ariyasaccam
จะดูในน้ำตาที่พังเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังพังเห็นไหมนี่ละขันทำงานธรรมชาติมันไม่มีเข้าใจไหม
jatipi dukkha
นี่ละทางนั้นอยู่โถ
jarapi dukkha
หมดโอ้ ย อยากจะจำที่เราวันนี้วันนี้ก็เดินเต็มที่ไอ้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยแซวเชียถามพระพุทธเจ้าเป็นยังไง
vyadhipi dukkha maranampi dukkham
โอ้ยยังถามดูนอนตายอยู่เลยว่ากันนะ
appiyehi
โอ้ยอยากจะจำจริงๆแม่น้ำตานี่พังภาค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 
sampayogo dukkho piyehi
โถขึ้นมาเลยดินะ
vippayogo dukkho
พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เลยหรืออย่างนี้เลยหรืออย่างนี้เลยหรือย้ำอยู่นั่นนะ
yam pichcham no labhati tampi dukkham
ทำแท้เป็นอย่างนี้เลยหรืออย่างนี้เลยหรือที่ไม่เคยคิดเคยคาดเคยคิดนะมันพางขึ้นมาโอ้ยอาจารย์พูดไม่ถูกคิดดูคิดเดียวที่ยังเป็น
saṅkhitte pañcupādānakkhandhā dukkhā.
มันสด สดร้อนมันห่างไปเมื่อไหร่วะ
Idam khopana bhikkhave
โอ้อาจารย์ ทีนี้ก็จากนั้นแล้วก็มีตั้งแต่ความมหัศจรรย์
Idam khopana bhikkhave
เรียกว่ากายนี่ไหวเลยเท่านั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเป็นพร้อมกันหมดเลยเวลานั้นนะ
dukkhasamudayam yam ariyasaccam
ฟ้าดินถล่มแดนโลกธาตุดับพึบลงหมดเลยเท่า
yayam tanha
จากนั้นก็ย้ำทีเดียวว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เลยอย่างนี้ถามตัณหาอะไรมันเจออย่างนั้นแล้วนี่ว่าไง
pono bhavika
พระธรรมแท้เป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้รวมเป็นเดียวกันหมดแล้วเรียกว่าธรรมอัศจรรย์เลิศเลยหรือว่าธรรมธาตุแล้วกัน
nandirāgasahagatā tatra tatrabhinandini
นี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่แต่ก่อนเราเคยคิดเมื่อไรว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
seyyathidam kāmataṇhā bhavataṇhā
พุทโธก็พุทโธธัมโมก็ธัมโมสังโฆก็สังโฆติดหัวใจมาตั้งแต่
vibhavataṇhā. Idam khopana bhikkhave
เกิดจะรู้เรื่องสารแล้วมันมาจ้าขึ้นเวลานั้นแล้ว ธรรมชาติมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงเป็นอันเดียวกันแล้วนั้นนะโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยธรรมจรรย์นั่น
Idam khopana bhikkhave
นี่เวลามันจ้าหมดแล้วถึงไม่เคยรู้มันรู้ไม่หมดให้ทำไงล่ะ
dukkhanirodham
นี่เรือมาสอนโลกหลอกโลกอ่ะ
ariyasaccam
หลอกอย่างนี้เรือเอาเดี๋ยวพูด
yo tassayeva
เราอาจารย์ เราไม่พูดมาก โอ้ยที่เวลาดีๆนะทำอะไรนะ
taṇhāya asesa viraga nirodha cago
ทีนี้แล้วเวลาดูธรรมชาตินี้มันครอบโลกธาตุหมดแล้วนี่นะ
Paṭinissaggo mutti anālayo.
มันจ้าไปหมดเลยไม่ได้มีอะไรปิดบังลี้ลับบาปบุญนรกสวรรค์มันตีกับหน้าผากอยู่เนี่ยมีหรือไม่มีอยากว่างั้นนะมันอยากว่าหน้าผากกันนะ
Idaṃ kho pana bhikkhave
ให้กิเลสมันหลอกมันอะไรว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มันจ้าครอบอยู่หมดเนี่ยตั้งแต่เมื่อไรจะกลับไหนกันไหนมันไม่เห็นเฉยๆเข้าใจไหมล่ะ
Idaṃ kho pana bhikkhave
มันมีอยู่กี่กับกี่กันสิ่งเหล่านี้ที่เผาสัตว์ทั้งหลายด้วยความ งมงายด้วยความมืดความบอดที่กิเลสหลอกนั่นนะไม่ให้เห็นไม่ให้รู้ไฟนรกอะไรจะร้อนยิ่งกว่าไฟนรกว่า
dukkhanirodhagāminī paṭipadā
ในแดนสมมุตินี่ ไฟนรกที่เขาเรียกว่าอะไรนรกหลุมอะไรเราลืมไปแล้วนี่อันที่หนึ่งนะที่ประเภทกรรมห้าอย่าง
ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo
เพื่อนันทิยกรรมห้า
aṭṭhaṅgiko maggo,
ฆ่าบิดาหนึ่งฆ่ามารดาหนึ่งฆ่าพระอรหันต์หนึ่งแล้วก็
seyyathīdaṃ
ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายหนึ่งแล้วก็สังฆเภทยุยงให้สงฆ์แตกจากกันหนึ่งกรรมทั้งห้าประการลงในนี้หมดเข้าใจไหมมันจ้าไปนี้กันเนี่ยจะว่าไง
sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo
แล้วไปถามหาที่ไหนนรกสวรรค์นะ พระพุทธเจ้าองค์ไหนมาโกหกวะไม่มีจ้าอย่างเดียวกันนี้บอกอย่างเดียวกันนี้หมดนี่เนี่ยพวกเรามันโง่ชะมัดนี่นะโอ้ยมันพีพิรันนะไม่ว่าอะไรมันครอบอยู่ในหัวใจที่หมดมันจ้าไปหมดแล้วจะไปถามหาที่ไหนอีกล่ะก็มันพร้อมอยู่หมดหัวใจนี้หมดแล้วมันจ้าไปหมดแล้วเนี่ยจะไปถามหาอะไรก็มันจ้าอยู่นี้แล้วนั่น
sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo
เดี๋ยวนี้เวลามันขนาดนั้นแล้วก็พิจารณาดีที่นี่พอหลังจากนั้นมาพิจารณาดูโลกเฮ้อโลกนี้ทำไม แล้วสยดสยองความเป็นมาของเราความเกิดความตายความตกนรกหมกไหม้ขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมลงนรกนี่เหมือนไปขึ้นบันไดนะเนี่ยแต่ละดวงละดวงจิตดวงนี้นะเข้าใจไหม มันไม่ตายเข้าใจไหม จิตดวงนี้มันไม่ตาย กรรมฝังอยู่ในมันนั่นกรรมดีก็พาขึ้นเนี่ยพอมาหมดกรรมดีอ้าวกรรมชั่วมันก็มีแล้วมันก็ดึงลงขึ้นขึ้นสวรรค์พรหมโลกลงแดนนรกนี่เหมือนขึ้นบันไดลงบันไดเข้าใจไหม นี่แหละขนาดนั้นล่ะให้พากันตื่นได้ถ้าจะตื่นนะวันนี้เปิดให้พี่น้องหลายฟังเต็มที่จนกระทั่งน้ำตาร่วงให้เห็นต่อหน้าต่อตาบ้าหรือดีฟังดูนะ ฟังซะวันนี้นะ ขนาดนั้นนะมาทำมาสอนโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงกัดคอขาดเลยว่าอะไรไม่มี คำว่ากล้าว่ากลัวจะมีแล้วมันเหนือทุกอย่างแล้วนี่